ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ສະບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງພາຍຸຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ กินข้าวกินน้ำเด้อ กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อาหารแลงเฮาพี่น้องเอ้ย กะสิมีลาบซี้น เอามาแต่เฮือนดอง เพราะว่าเขาเจ้าใส่ผู้ใดไปเฮ็ดกินซ่อย หรือว่าไปเฮ็ดเวียกซ่อย เพิ่นก็ใส่ถุงให้ลาบ แม่มีเพิ่นก็ซ่อย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไป ยากพายุ เขาเจ้าก็ใส่ถุงให้ ก็เฮาก็เจ้าใส่ถุงให้ แต่ว่าบ่มีอันนี้ เอ้ย บ่มีลาบ เฮาได้แต่ต้ม กับยายได้ต้มมาเก็บไว้กินแลงพี่น้องเอ้ย จ่งไว้กินแลงพี่น้อง ยามแลงเฮากะมีแนวกินแล้ว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงกระดูกพี่น้อง ลาบซี้นกับแกงกระดูก ผักกะเดา ผักกะเดาเอามา เขาเจ้าแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็เลยเลือกเอาผักกะเดามา กับผักสลัด ผักขาวทอง โอ้ย หัวเป็นตาซ่างแท้ เสียงอายุหัว ผักขาวทองพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ ข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ทุกคน แซ่บๆ แกงกระดูก ลาบซี้นพี่น้องเอ้ย นานๆทีจะได้กิน บ่สู้ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย กินแต่มื้อบุญพู้นแหละ ถ้าได้กินกะเฮาไปเฮือนดีเฮือนดองเฮือนบุญเด้
บ่ละบ่ บ่กินบ่
มาเด้อพี่น้อง ลงมือเลยทางนี้ สองอ้ายน้องลงมือก่อน อ้ายหยอก อ้ายจักอยากกินข้าวจักหยอก
ขอละ อมก็ลูกแดง เขาก็อมลูก
ให้อ้ายหยอก โอ้ย เสียงหัวพี่น้องเอ้ย
ใช่ไปลูก
โอ้ย ลูกหมาเอ้ย โอ้ย หำเอ้ย ในปากเลยลูก ພໍ່ມີເພິ່ນກະໄປດອງແຕ່ເດິກໆ ເພິ່ນກໍເມື່ອຍ ບໍ່ກິນມື້ນີ້ ເພິ່ນອີ່ມ. ມາລູກມາ. ຍາຍກິນເຂົ້າຈີ່ອີ່ມແລ້ວກະບໍ່ກິນ.
ເບິ່ງ ໝຸ່ນເບິດ
ນ້ອງມີກໍບໍ່ກິນແດ່ ນ້ອງມີ. ກິນເຂົ້າສາມຄົນບາດ. ແກ່ງຮະ.
ເລື່ອງຄ່ະ.
ໄປງານນະ ເວລາເຮົາໄປເຮັດວຽກຊ່ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນກະໃສ່ຖົງໃຫ້ ແລ້ວກະບາງເທື່ອ ອາກຸ ກຸ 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 ແກມພຸ້ນ ບາງເທື່ອເຮົາໄປຊ່ອຍ ເອົາເງິນໄປຊ່ອຍ ແລ້ວກະເພິ່ນກະໃສ່ຖົງໃຫ້ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ໄປກະດີ. ເຮົາກະມາພໍໄດ້ກິນໃນຄອບໃນຄົວ.
ວ່ານະ ເອົາໄກ່ ເອົາ ແມ່ກ່ອນ ແມ່ໄປ ກ່ອນແມ່ໄປ.
ຫ້າມກິນບໍ່?
หมดแล้วมั้ง หมดเลย บอกว่าฮะ มึงก็ไม่นะ เออ ก็ออกก่อน เออ แล้วมันยังเลย
โอ้ ท้องเจ้านี่นะลูก ท้องอะนะ กินหลายแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว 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 โอ้ย หยัดใจ หยัดใจเดี๋ยว ไปให้ยายกิน ไหน ไหนนะ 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 หนึ่ง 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 ไปมา อ้วนมา อ้วนกินข้าว เออ อ้วนกินข้าว อ้วนกินข้าว ปลาตัวขี้โผ ขี้โป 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 กินปลาหนูแกลบแกลบแกลบ มาลูก ไป เอา หมดละ นี่เห็นเนาะ กินหมากกะแตง พอแล้วนะ ทำไปเอาเอ็นจังให้มัน อยากหาน้องน้ำมันเนี่ยขี้โผนะ เอาหลอก เอาหลอก อิ่มเลย เอาเจอไอ้ทอนโตเลย เอาลงในเสือนะ ก็คือเสือเนาะ ขึ้นให้ยัง โชคกี่โผ ให้ดอกแตง โอ้
พอ พอ
พอก็คือออกแล้ว
พอ
เจ้าน่ะก็ออกทางเก่าแล้วค่ะ
บ่ออกเก่า
หน้าท้อโตเลย เหลือแต่แม่บาดนี้
อ้าว สิบ่เหงาบ่กินข้าวผู้เดียว
โอเคพี่น้อง เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายุขี้ดื้อนี่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง พู้น สิไปคุบพาข้าว สบายดี